2 ตอนนี้เรากำลังลงเขาไปยังกรุงเทพนะ ตอนนี้เราอยู่สุโขทัยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม น่าจะอยู่สุโขทัยครับผม ต้องเลี้ยวอีกทางนี้ครับถึงจะถึงกรุงเทพครับผม โหสุโขทัยเลยเหรอเนี่ย แวะปั๊มน้ำมันก่อนนะครับผม เฮ้อ แวะปั๊มน้ำมันนะครับผม โอ้โห ปั๊มน้ำมันมีร้านโตเกียว ไม่ใช่โตเกียว อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรต้องอ่านก่อน สวัสดีครับผม จะรับ ทาโกยากิไหมครับผม รับครับ3ชุดนะครับ ประมาณ300 บาทครับผม โอเค ไปกินทาโกยากิกันเลย อร่อยนะเนี่ย เอาไม่กินกันเหรอ ไปกัน รถกำลังจะไปแล้วนะ กำลังจะไปกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวนี้เลยนะครับ ขึ้นรถ เอ้าทำไมรถขึ้นไม่ได้ โอเค ขึ้นได้แล้ว ไปเลย ไปพคส. อันนี้อร่อยนะเนี่ย ต้องเข้าอุโมงค์ก่อนนะครับผม ฮะ อย่าบอกนะว่าอุโมงค์ที่เขาไม่เขาลือกันนะ อุโมงค์นี้ไม่มีอะไรครับ ผม มันไม่มีอะไรอยู่แล้ว เฮ้ย น่ากลัวจังเลยอ่ะ น่ากลัวเหมือนเรื่องเล่าจริงๆเลยฮะ จะมีผีไหมอ่ะ ไม่มีครับ อุโมงค์นี้จะลอดไป ประมาณกรุงเทพครับ หลับตา เฮ้ย หลับตาก็เลย โอ้ย น่ากลัวจัง จะมีผีโผล่ไหม อ้าย นั่นไงผี แต่นั่นคือคน แต่ผี คน ผี คน ผี คน ไม่รู้แล้ว อย่ามาหลอกหลอนเถอะ ฉันมีพระอยู่นะ โอ้ น่ากลัว ทำไมมันยาวแบบนี้อ่ะ มันเป็นทางเหมือนทางรถไฟครับ แต่ไม่ใช่รางรถไฟนะครับผม มันเป็นอุโมงค์ยาวมากเลยครับ เฮ้ย อยากออกไปเร็วๆจังเลยเนี่ย มันน่ากลัวมากเลย เฮ้ย ทำไงดีเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับผม รับรองได้เลยว่า โอ้ไม่นะ ตุยเลย โอ้ เค ตอนนี้เราเอาเดเดโด อะไรอ่ะ โอ้โห โอ้ ทำไมเราต้องมาเจอแบบนี้ด้วยล่ะ อ๋อ รถพัง ทำยังไงดี ตอนนี้รถเราก็พังแล้ว ทำยังไงล่ะเนี่ย เดี๋ยวก่อน เฮ้ย นักก็เริ่มมี กระเป๋าหาย กระเป๋าอยู่ไหน แล้ววันนี้เราจะได้เรียนได้ยังไงเนี่ย แบบนี้ก็ไม่ดีแล้วสิ โอ้โห ทำยังไงดี เอ้ย ไม่เอาแล้วนะเนี่ย ทำไมเราต้องเป็นแบบนี้ เอาน่ะ ใกล้ถึงแล้ว ไม่ต้องห่วงนี่ เดินไปก็ไม่ได้นี่นะ ก็ใช่ไง แค่เดินมาเอง แบบนี้เราจะ ทำ ยังไงดี